สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจ Eve Insure นะคะ วันนี้จะพาทุกคนนะคะ มาตัดต่อคลิปวิดีโอด้วยมือถือนะคะ ใส่ข้อความ ใส่เสียง แล้วก็ใส่สติ๊กเกอร์นะคะ เป็นการทำง่ายๆนะคะ ซึ่งใครๆก็ทำได้นะคะ ขอย้ำเลยนะคะว่า คนที่ต้องการจะสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์นะคะ โดยเฉพาะคนที่ต้องการที่จะทำประกันภัย คนที่ต้องการจะขายประกันภัย แล้วก็หาทีมนะคะ ทางออนไลน์เนี่ย คุณจำเป็นที่จะต้องรู้จักเครื่องมือการตัดต่อคลิปวิดีโอนะคะ ซึ่งแอปง่ายๆที่ทำด้วยมือถือในวันนี้ที่อีฟจะพาทุกคนมาทำกันนั่นก็คือแอป inshot ค่ะ ทุกคนจะต้องไปดาวน์โหลดแอป inshot มาก่อนนะคะ ถึงจะสามารถตัดต่อคลิปวิดีโอได้ และจะบอกว่ามันง่ายมากๆ บางอย่างบางครั้งเราคิดว่ามันยาก แต่พอทำเข้าจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะคะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยค่ะ สักครู่นะคะ อืม โอเค เริ่มได้เลยนะคะ ตอนนี้เราเลือกแอป inshot กันนะคะ ไปที่วิดีโอ จากนั้นเลือก New นะคะ แล้วเราก็เลือกเลือกคลิปที่เราต้องการจะตัดต่อนะคะ วันนี้อีฟเลือก สาม คลิปนะคะ คลิปสั้นๆ ง่ายๆ โอเค พอเราเลือกคลิปได้แล้วอ่ะ เดี๋ยวมันก็จะมารวมเป็นคลิปเดียวกันนะคะ จากนั้นแล้วเนี่ย อยากจะให้เราเริ่มใส่เพลงกันเลยดีกว่า มาที่ Music นะคะ มันก็จะมี สาม ตัวเนี้ย มี Track มี Effect มี Record นะคะ ถ้า Track นี่ก็จะเป็นเพลงนะคะ มันจะมีเพลงที่แอป inshot เขามีไว้ให้ แล้วก็มีเพลงที่มันอยู่ในในโทรศัพท์ของเราเนี่ย เราสามารถใช้ได้ทั้งสองที่นะคะ ส่วน Effect เนี่ยก็เป็นเสียงต่างๆนะคะ เราก็สามารถเลือกใช้ได้เหมือนกัน ต่อมานะคะ เสียง Record นะคะ ก็คืออัดเสียงของเรานั่นเอง ต่อไปเราจะไปเลือกที่ Track กันนะคะจากนั้นแล้วเราก็เลือกอัลบั้ม ก็ลองเปิดฟังดูนะคะ ว่าคุณชอบเพลงไหน ซึ่งเขามีอัลบั้ม track เยอะแยะมากมายนะคะ เดี๋ยวอีฟจะลองกดใช้เป็นเพลงพวกนี้ดูเนาะ เสร็จแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเลือกเพลงได้ถูกใจแล้วนะคะ แล้วก็ แตะคำว่า use นะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะได้เพลงมาแล้วนะคะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าตอนนี้เพลงมันมีความยาวมากกว่าคลิปนะคะ เรามาคลิกกันที่ แถบสีม่วงนะคะ ให้มันเกิดขอบขาวขึ้นมา จากนั้นเลือก split นะคะ ก็คือการตัด แล้วก็ delete นะ โอเค ตอนนี้เราก็จะได้เสียงแล้วนะคะ เสียงเพลงถ้ามันดังเกินไปนะคะ เราก็แตะสองครั้ง คล้ายๆกับ double click นะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็สามารถเลื่อนได้ว่าเราจะเอาเสียงดังน้อยดังมากเท่าไหร่นะคะ แล้วแต่คุณพอใจเลย เสร็จแล้วนะคะ อีฟใช้ความดังของเสียงเพลงอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากนั้นมาเลือกเครื่องหมายถูกนะคะ เพื่อเป็นการบันทึก พอเราใส่คลิปแล้วใส่เสียงแล้วนะคะ ก็กดเครื่องหมายถูกอีกครั้งหนึ่ง จากนั้นนะคะ เราก็มาใส่สติกเกอร์กันดีกว่านะคะ เลือกตรงนี้ค่ะ สติกเกอร์ สติกเกอร์นี่ก็มีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เลือกได้จากที่เขามีให้ตรงนี้หรือเราจะ search เอาก็ได้นะคะ ถ้ามาเลือกตรงคำว่า GIF เนี่ยค่ะ เราจะสามารถ search สติกเกอร์ได้อีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ใช้เป็น keyword คำภาษาอังกฤษนะคะ เช่น นี่นะ สมมุติเราอยากได้วงกลมใช่ไหม เราก็พิมพ์ พิมพ์ว่า circle นะคะ แล้วก็กด search นะ เห็นไหม วงกลมก็จะขึ้นมาเยอะเลย เห็นไหม ถ้าอยากได้ดอกไม้ล่ะ flower นะคะ กด search เห็นไหม ดอกไม้ขึ้นมาเยอะเลย ถ้าอยากได้คำว่า baby อ่ะ มีไหม baby ก็มี เห็นไหม โอเค ตอนนี้อีฟอยากได้รูปหัวใจนะ อีฟก็จะเลือกว่า heart โอเค มีหัวใจขึ้นมาแล้ว เราก็สามารถเลือกได้นะคะ ว่าเราจะใช้อันไหน เราก็แตะ ปุ๊บ มันก็จะมาปรากฏตรงนี้ พอเราเลือกตรงนี้นะคะ มันก็จะสลับ สลับซ้ายขวานะ ข้างบนนี้ก็คือ เราสามารถเลือกข้างล่างได้ว่าเราจะให้มัน เป็นแบบไหนนะคะ เห็นไหม เลือกได้ เห็นไหม โอเค จากนั้นตรงนี้นะคะ ลูกศรบนล่างอันนี้สามารถขยับได้เล็กใหญ่ นี่ เอียงได้ ซ้ายได้ ขวาได้ เห็นไหม โอเค ถ้าเราโอเคแล้วเราก็มาที่ เครื่องหมายถูกสีขาวนะคะ เราก็ไปเพิ่มได้เลย เพิ่มได้ทุกที่ที่เราต้องการนะคะ เลือกคำว่าสติกเกอร์นะ นี่ แล้วแต่เราจะดีไซน์ได้เลยนะคะ เอาล่ะ นี่นะคะ แล้วสติกเกอร์เนี่ยเราก็สามารถเลือกได้นะว่าเราจะให้มันแสดงนานแค่ไหนด้วยการยืดยืดหดแท็บแท็บตรงนี้ค่ะ โอเค ตอนนี้ เราเลือกสติกเกอร์ครบแล้วเราก็มาคลิกที่เครื่องหมายถูกตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ข้อความเห็นไหม text ตรงนี้ที่เป็นตัว T ค่ะ เราแตะไปนะคะ เราสามารถใส่ข้อความได้ด้วยการพิมพ์นะคะ แล้วก็ตรงนี้เหมือนกันค่ะ สามารถยืดขยายได้นะ นี่ นะ อันนี้ก็จะเป็นเปรียบเสมือนแป้นพิมพ์นะคะ ตรงสีนี่ก็คือเลือกสีตัวอักษรนะคะ สีภายในตัวอักษรคือ text นะคะ border ก็คือขอบ เราจะใช้ขอบสีอะไร shadow มีเงาไหมนะคะ label ก็คือไอ้กรอบข้างๆเนี่ยค่ะ กรอบที่เป็นเส้นประเนี่ย เราสามารถเลือกได้นะคะ มีหลายแบบให้เลือก สำหรับคนที่ชอบมีกรอบนะ แล้วก็ opacity ก็คือความ ที่มันเป็นสีเข้มสีจางอะ opacity นะคะ ก็เลือกได้ โอเคไหม จากนั้นนะคะ เราก็อันนี้เอา label ออกดีกว่า เราไม่ใช้นะคะ โอเค เมื่อได้เสร็จแล้วก็ แตะไปที่เครื่องหมายถูกอีกครั้งนะคะ ตรงสีเขียวนี้ก็จะเป็นนะคะ ข้อความที่เราต้องการจะให้มันโชว์ว่าเราจะให้มันโชว์ใช้ระยะเวลาเท่าไหร่นะ โอเคไหม เราสามารถปรับได้ นะคะ อันนี้ก็ ลองใส่ดูนะคะ ตัวอักษรแต่งได้ดีไซน์ได้ตามที่เราต้องการเลย ยืดสักหน่อย โอเค ทุกครั้งนะคะที่เราทำชิ้นงานนั้นๆเสร็จเราก็มาแตะที่เครื่องหมายถูกทุกครั้งนะคะ เพื่อเป็นการบันทึกนะ ต่อไปนะคะ ข้อความไปแล้วนะคะ ระหว่างฉากนะคะ ฉากแต่ละฉากเนี่ย เวลามันเล่นอะเวลามันจะเปลี่ยนฉากอะมันจะมีความแบบไม่ค่อย smooth เท่าไหร่นะคะ เราสามารถทำให้ฉากการเปลี่ยนฉากระหว่างฉากมัน smooth ได้ด้วยการทำ transition นะคะ ใส่ ให้มัน fade เป็น เป็นแบบต่างๆนะคะ คุณเลือกตรงสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะ ที่อยู่ระหว่างคลิปสองคลิปนะคะ เราสามารถเลือกได้เลยนะคะ ว่าเราจะใช้แบบไหนนะคะ ต้องการให้มันเปลี่ยน เปลี่ยนฉากเป็นแบบไหน ลองเลือกดูนะคะ ไอ้บรรทัดบนนี้จะใช้ฟรีนะ ส่วนบรรทัดล่างต้องซื้อนะคะ โอเค สีม่วงคืออะไร อ่ะ เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เราได้ทั้งสติกเกอร์ ได้ทั้งเพลง ได้ทั้งข้อความนะคะ แล้วก็ได้ทั้ง transition นะ เดี๋ยวเราจะลองเล่นกันดู แต่งไม่สวยเลยอ่ะ โอเค คือจริงๆแล้วเราสามารถแก้ไขได้นะคะ ว่าเราจะจะทำแบบไหนอะไรยังไง อืม มันยังมีสติกเกอร์บางตัวที่มันยังค่อมกันอยู่นะคะ อีฟก็จะดึงออกมาไม่ให้มันโดนกันนะ โอเค สีม่วงคือเพลงเหรอ เออ ใช่ อืม อันนี้สีม่วงๆนะคะ ที่มันเกินมาคือเสียงเพลงนะคะ เราสามารถตัดมันออกได้ ด้วยการกด split นะคะ แล้วก็มาแตะตรงนี้ให้มันเกิดขอบสีขาวขึ้น แล้วเราก็ แตะตรงคำว่า delete แล้วก็คลิกที่เครื่องหมายถูกอีกครั้งหนึ่ง เอาล่ะ เสร็จแล้วนะคะ จากนั้นนะพอคลิปของเราตัดต่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็สามารถมาที่ตรงนี้นะคะ ตรง สี่เหลี่ยมที่มีลูกศรขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อเป็นการ อัปโหลดคลิปลงอัลบั้มของเรานะคะ อีฟจะเลือกนะคะ ความละเอียดอยู่ที่อยู่ที่ โฟร์ เค นะคะ แล้วก็ความไวของการเคลื่อนไหวเนี่ยเลือกที่ หกสิบ frame rate นะคะ จากนั้นเราก็กด save พอกด save เสร็จแล้วเนี่ย เอ่อ คลิปของเรานะคะ ก็จะไปอยู่ในอัลบั้มโฟโต้ของเรา แล้วเราสามารถที่จะอัพ อัพ เอ่อ คลิปของเราเนี่ยลงตาม YouTube หรือ Facebook หรือ โซเชียลมีเดียต่างๆได้เลยนะคะ โอเค แค่นี้ง่ายๆไม่ยากมากนะคะ สำหรับการตัดต่อคลิปวิดีโอแบบง่ายๆ ซึ่งใครๆก็ทำได้ นะ อันนี้ก็จะใช้เวลาประมาณหนึ่งนะคะ โอเค เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละ อืม พอเขาดาวน์โหลดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ คลิปเนี่ยมันก็จะไปอยู่ในโฟโต้อัลบั้มของเรานะคะ เราสามารถที่จะแชร์ทันทีได้เลย หรือเราจะเก็บไว้ก่อนก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะลองไปเปิดดูกันว่าคลิปเรามาหรือยังนะคะ นี่คลิปมาแล้ว โอเค เห็นไหม ง่ายๆ แต่อีฟเชื่อว่าถ้าเกิดคุณตัดเองต่อเองก็คงจะทำสวยกว่าอีฟนะคะ เพราะอีฟเป็นคนที่แบบ ไม่ค่อยมีศิลปะเท่าไหร่ เห็นไหม ไม่ยาก ไม่ยากเกินไป ทุกคนทำได้นะคะ นะคะ ยังไงก็แล้วแต่ลองไปหัดทำดูนะคะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่แบบง่ายมากๆ แล้วก็มีความสำคัญและก็จำเป็นที่เราทุกคนนะคะ ที่ ที่ทำออนไลน์จะต้องทำเป็นนะคะ พอเริ่มแรกเนี่ยอยากให้ลองทำเองดูก่อนนะคะ การทำตรงนี้แล้วมีกำไรแล้วนะคะ เราค่อยจ้างคุณนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่แบบยุ่งไม่มีเวลาก็ จ้างคนดู เพราะว่าค่าจ้างมันก็ค่อนข้างจะแพงเหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดว่า เทียบดู เพราะตอนนี้ทำรูปหน้าปกง่ายๆ เขาก็คิดแล้ว สามร้อย สี่ร้อย นะคะ แต่ถ้าเราทำเองได้เราก็จะประหยัดเงินตรงนั้น เก็บเงินตรงนั้นไปยิงแอดดีกว่านะคะ โอเค ยังไงก็อยากให้ทุกคนนะคะ ไปลองฝึกกันทำกันนะคะ ไปหัดดูมันไม่ได้ยากเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีข้อสงสัยหรือว่าอยากจะถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถถามกันเข้ามาได้นะคะ โอเค สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอจบไลฟ์เท่านี้นะคะ ถ้าคิดว่าไลฟ์นี้อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับคุณนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ